ยกมือขึ้นสิวะ
อี เอานี่ไป อย่าหนีนะอี ไอ้พวกโง่เอ้ย
อาเธอร์
อาดัช
ไงดูเหมือนว่าในที่สุดพวกเราก็ตั้งหลักกันได้แล้วนะ
คุณขายพันธบัตรที่ขโมยมาได้หรือยังล่ะ
ตอนนี้นะยังแต่โฮเซกำลังจัดการอยู่นะ
แล้วเราจะไปตะวันตกกันเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่นานนักหรอกนะ ตอนนี้นะยัง
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เขาไม่ต้องการคนแบบพวกเราอีกต่อไปแล้วเน่ะ ก็คงงั้นน่ะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เรากำลังถูกล่าน่ะดัช
เราฉลาดกว่านั้นนะอาเธอร์มีแต่ไอ้พวกปวกเปียกที่ทำงานให้กับทางการ
ก็คงงั้นน่ะ
วางใจเขาเถอะน่าคุณมอร์แกน
เออครับ
แล้วจะดีเองนะ
ดัชเออ พวกนั้นน่ะจับไมก้าไปมันเกิดอะไรขึ้นเหรอไอ้นั้นน่ะจับตัวไมก้าไปอ่ะเขาเขาถูกจับข้อหาฆาตกรรมอ่ะใจเย็นๆพวกนั้นน่ะเกือบจับผมได้แล้วอ่ะ
พวกหนู
พวกนั้นน่ะจับไมก้าไว้ที่สตรอเบอรี่น่ะเขากำลังจะถูกแขวนคอ
อืม ขอให้สมหวังนะ
อาเธอร์
อะไรอ่ะก็ไอ้โง่นั่นมันหางานให้ตัวเองนะดัชคุณก็รู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับมันน่ะ
คิดว่าฉันมองไม่ออกเหรอว่าลึกๆข้างในเขาเป็นคนยังไงเขาน่ะเป็นคนใช้ได้คนหนึ่งเลยนะ
ผมไม่ไปช่วยไอ้โง่นั่นหรอกนะ
ฉันไปเองไม่ได้นะหน้าฉันติดประจานไปทั่วถ้าฉันเป็นเขาเนี่ยฉันจะยินดีทำเพื่อนาย
ผมไม่เชื่อหรอกแต่ว่า เอางั้นก็ได้
อาเธอร์
นายโอเคไหมเลนี่ฮะไอ้หนู
ใช่ฉันสบายดีอ่ะ
นายดูไม่ค่อยโอเคนะ
นายพาเด็กนั่นเข้าเมืองไปสิวาเลนไทน์นะหาเหล้าให้เขากินซะแล้วก็อาเธอร์อย่าก่อเรื่องวุ่นวายนะ
จะท่องไว้เลย
แล้วก็ไปช่วยไมก้าออกจากคุกซะนะ
บ้าเอ้ย มาเถอะไอ้หนูไปกันเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะดัชอะไรอะไรก็ต้องทำอ่ะนะ
ฮึบ เฮีย ฉันขี่มาเร็วเท่าที่จะเร็วได้แล้วอ่ะไม่พักที่ไหนเลยอ่ะ
เหมือนนายจะเจอเรื่องแย่ๆมานะเลนี่
ใช่แย่มากเลย ในที่สุดพวกเราก็ออกมาจากภูเขาได้แต่แล้วไมก้าก็เป็นบ้าไปอีกอะอาเธอร์
แล้วพวกนายไปทำอะไรกันมาเหรอ พวกนายถูกสั่งให้ไปสืบข่าวให้พวกเราไม่ใช่เหรอ
ฉันน่ะคอยเตือนเขาตลอดว่าเรามาทำอะไรแต่เขาไม่ฟังเลยอ่ะ นายก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
ใช่ ฉันรู้
เขาอ่ะกำลังเมาได้ที่เลยก่อนจะไปถึงที่นั่นอ่ะจากนั้นเราก็ไปหาสหายมาคนหนึ่งหนึ่งในนั้นน่ะไมก้ารู้จักดีแล้วก็ดื่มเหล้ากันต่อ
จากนั้นมันก็ยิงพวกนั้นใช่ไหมรู้เลยว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่
ไม่รู้จะบอกยังไงดีอ่ะมันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะเจ้าหน้าที่น่ะมาถึงเราเร็วมากพวกนั้นน่ะกำลังจะจับฉันแต่ฉันหนีออกมาได้เกือบไม่รอดแล้ว
ตอนนี้นายไม่เป็นไรแล้ว เราจะจัดการต่อเองนะ
แล้วนายจะไปช่วยเขาไหมอ่ะฉันจะไปกับนายเองนะ
นายไม่ต้องไปหรอกนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง แต่ตอนนี้หาเหล้ากินกันก่อน ลืมไมก้ามันซะ
ทุกอย่างนะมันเริ่มจากการหาเหล้ากินนี่แหละนะอาเธอร์
<laughs> แค่ขวดสองขวดน่ะทำใจล่มๆ แล้วก็กลับ โอเคมาก
ก็โอเคอะ
แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะ ฉันกับพวกเราเนี่ยไปก่อเรื่องชกต่อยเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
ชกต่อยกันในบาร์เนี่ยเหรอ
อ่าใช่ อ่าถึงแล้วล่ะ อึ๊บ เอ้ย
ไงอาเธอร์นายจะกินด้วยไหม
แน่นอนมาดื่มกันเลยฉันกินด้วยเราขอเบียร์สองขวดนะ
อ่านายนายจะไม่ก่อเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่ก่อเรื่องหรอกนะแค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นน่ะนะคราวที่แล้วเนี่ย
ทอมมี่เขาน่ะ
เขาไม่เป็นไรหรอกนะเอานี่ฉันเลี้ยงนายแก้วหนึ่งนะ
ขอบใจนะ อ้าย ไมก้าน่ะมันรู้จักคนไปทั่วเลยอ่ะนั่นอาจจะเป็นปัญหานะอาเธอร์
หมายความว่ายังไง
ฉันหมายถึงฉันเคยทำเรื่องหามๆมาเยอะฉันทำเรื่องหามๆมาเยอะฉันทำเรื่องแย่ๆช่วยหุบปากได้ไหมเนี่ย
ช่วยหุบปากได้ไหมเนี่ยฮะ เงียบซะเพื่อน
เงียบซะเพื่อน พวกนายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยอะนะ ช่างไอ้โง่นั่นเถอะน่าอาเธอร์
อี
ช่างไอ้โง่นั่นเถอะอาเธอร์
เออเอออี นี่ฟังนะไอ้โง่ แกไปไกลๆฉันเลยนะไม่งั้นฉันจะฆ่าแกซะเข้าใจไหม ใส่หัวไปเลยนะเว้ย
โอ้โอเคโอเค ฉันไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกนะโอเคฉันไปแล้วก็ได้
เอาละมากินกันต่อเถอะ
โอเค เออเออเออ
เยี่ยมเลยเพื่อนฝูง <laughs> เลนี่ เลนี่นายอยู่ไหนเนี่ย มันไปไหนวะ นายเห็นพวกของฉันมาฮะมันชื่อเลนนี่ นายเห็นหรือเปล่า ฉันหาเพื่อนฉันไม่เจอน่ะรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหนน่ะเลนี่ นายรู้ไหมว่าเพื่อนฉันไปทางไหนน่ะ
ไม่รู้สิ
เอ เลนี่ เลนี่
เฮ้ยอาเธอร์
เอออยู่นี่เองเหรอ
นี่นายดูนี่ฉันกำลังจะทำอะไรให้ดูนะ
เออเฮ้ยโอ้โหแก้วแตกเลย <laughs> เออช่างมันเถอะกินต่อเออ
แล้วทำไมนายถึงไม่แต่งงานล่ะอาเธอร์ฮะ
โอ้ยเออไม่มีใครเอาฉันเน่ะ <laughs> นั่นแหละที่นายเห็นแหละเพราะว่าฉันน่ะมันห่วยไงอ้าวเฮ้ยเลนี่เลนี่มันไปไหนอีกแล้ววะ เลนี่
อย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้ วุ่นวายนะไอ้หนูอย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้
เลนี่อะไรวะเนี่ยมีเรื่องเหรอ เลนี่ ฉันมาแล้วเฮ้ยปล่อยเด็กนั่นซะไอ้พวกเวรเลย
เอ๋แกคิดว่าแกพูดอยู่กับใครวะ
ฉันไม่ได้พูดอยู่กับใครไว้ฉันพูดอยู่กับหมายังไงล่ะ
แกว่าอะไรนะ
อะไรเหรอไปซะคู่หู
หุบปากนะ แกน่ะหุบปากไปเลยนะเว้ย นี่ ฮ่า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  เต้นระบำ
เออ มายืนฉี่อยู่ข้างนอกเออเฮ้ เออ เออ เลนนี่ เลนนี่ไปไหนวะ เลนนี่ เลนนี่นายหลบอยู่ไหนวะ อยู่นี่เองเลนนี่
ฉันคลายนายจำผิดคนแล้วเพื่อน
อ้าวเหรอ เลนนี่ เออ เลนนี่ฉันตามหานายซะทั่วเลยอะ
เลนนี่เหรอนายพูดเรื่องอะไรวะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย เลนนี่อยู่นี่ใช่ไหม เลนนี่ ทำไมนายเป็นตุ๊ดไปแล้ววะเพื่อนฮะ
ฉันไม่ใช่เลนนี่นะ
เลนนี่ เออ เลนนี่ฉันตามหานายซะทั่วเลยอะ อยู่นี่เองเลนนี่ <laughs> เลนนี่เหรอนายพูดเรื่องอะไรวะ อ่ะเลนนี่ อาเธอร์นั่นนายทำอะไรอยู่นะ อีโอ้ย เอ๊ ตบคืนโอ้ยอ๋อ อีดีจริงอีอ๋ออีอือ อ๋อเอ้ย อือ นายนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆอ่ะอาเธอร์ปากน่ะเรามาดื่มกันต่อเธอน่ะไอ้เหี้ย
หุบ
อืม โจรแก้วอ่ะอะ นี่แกอีกแล้วเหรอ เออคือว่าฉันเอ้ยอ๋อ ตายซะ แกนี่มันหาเรื่องไม่เลิกเลยนะเนี่ยอ๋อ เอ้ย อ๋อเอ้ย โอ้ย ไปแล้วเออ นี่มันหมูหรือเลนนี่เนี่ย อาเธอร์โอ้ย โอ้ยฉันจะอ้วก นี่แกอ้วกเหรอวะเนี่ยทางนี้ครับ มันสองคนเมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายอ่ะเออเฮ้ย เลนนี่ไอ้ ในตัวมันแล้ว ฝันไปเถอะหน้าเอ้ย นายจับฉันไม่ได้หรอกอี ฉันเพ่นก่อนแล้ว หยุดอยู่ตรงนั้นนะไอ้ขี้เมาเออเฮ้ยฉันบอกให้หยุดไม่หยุดเว้ยฉันเป็นอเมริกันเน่ะเอ้ยอ่า อาเธอร์ โอ้ย อาเธอร์ ปวดหัวเลย เราอยู่ในคุกเหรอเนี่ยใช่สิเมื่อคืนเราเมามากอ่ะโอ้ยโอ้ยปวดหัวเลย นายสองคนน่ะเมามากเออถ้าไม่มีใครมาประกันตัวนายอ่ะรู้ว่านายจะจ่ายเงินสักสองดอลลาร์ล่ะสองดอลลาร์อย่างนั้นเหรอ เอางั้นก็ได้ บ้าชะมัดเลย แล้วก็อย่าไปเมาที่ไหนอีกล่ะฮะแล้วก็ทำตัวให้มันดีๆหน่อยล่ะโอ้ย อ่าดี อ่าออกมาเอ้ย แล้วก็อย่าไปเมาที่ไหนอีกล่ะฮะ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยอ้วกก่อนอ่าฮะโอ้ยบ้าเอ้ย เอ้ยเอ้ยฉันเวียนหัวไปหมดเลยอาเธอร์
ฉันรู้นะเรากินกันเยอะเลย
เอ้ยเอ้ย แล้วนายจะไปช่วยไมก้าใช่ไหมฮะ
เออใช่แต่ฉันขอพักก่อนไว้แป๊บหนึ่งเออโอเคเลยงั้น
อึ๊บ ฉันไปก่อนนะอาเธอร์ ฉันกลับแคมป์ก่อน
ได้แล้วเจอกันนะ
ย่า โอ้ย เมาค้างแฮงโอ้ยหลายอย่าง หยุดนะเว้ยนี่คือการปล้นฮ่าฮ่า ลงมาเลยนะเว้ยอย่าขัดขืนนะรีบเอาเงินมาให้หมดเลยโอเคไหม
โอเคนะ เดี๋ยวนะต้องจัดให้มันสักหน่อย ได้เลยไม่มีปัญหา ลงม้าก่อน
ยกมือขึ้นสิวะ
อี เอานี่ไป
อ้อ
อย่าหนีนะอี
อ้อ
ไอ้พวกโง่เอ้ย ปืนนี่มันดีจริงๆเช็ดหน่อยนะ ต้องทำความสะอาดอืม สตรอเบอรี่เลย ถึงแล้ว
มีอะไรเหรอ
เออเออขอโทษครับคือว่าผมมาจากแบล็กวอเตอร์นะครับ ผมกำลังตามหาพวกแก๊งอันธพาลน่ะมันเป็นแก๊งโคมโอดิสโก้น่ะได้ยินว่าพวกคุณเพิ่งมีเรื่องกันที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เราไม่ตกลงอะไรกับพวกล่าค่าหัวทั้งนั้นน่ะ
ผมคิดว่าจะมาขอข้อมูลเล็กน้อยเท่านั้นน่ะ
พวกนั้นไม่ใช่เพื่อนเรานะเราไม่มีข้อมูลอะไรให้แกหรอกนะพวกมันสู้กันมีสองคนตายคนหนึ่งเป็นไอ้บื้อ อีกคนหนึ่งก็ไม่เต็มบาท จะได้เห็นเต็มตาเลยตอนเราแขวนคอพวกมันน่ะนะไปได้แล้ว
โอโอเคโอเค ขอบคุณครับนายอำเภอ
อืม ปล่อยฉันออกไปนะเว้ยไอ้พวกสวะ ปล่อยฉันออกไปนะเว้ย
อืม
อะอาเธอร์อาเธอร์ ไอ้เกลอ
สวัสดีเพื่อนยาก มีความสุขดีไหมฮะ
นายจะพาฉันออกไปจากที่นี่ใช่ไหมฮะอาเธอร์
ฉันกำลังคิดอยู่นะ
ตลกมากเลยนะ
โอ้ฉันพูดจริงนะไอ้คาวบอยตลอดหกเดือนมาเนี่ยฉันต้องนั่งทนฟังความปากมากของแกมาตลอดเลยนะ และตอนนี้ฉันมีโอกาสได้เห็นนายหุบปากสักที
นายต้องทำอะไรสักอย่างนะเว้ย
ทำไมล่ะ
ฉันคอยระวังให้นายนะอาเธอร์
นั่นเป็นความผิดพลาดอย่างแรงเลย ฟังนะติดปัญหาอยู่นิดหน่อยนะ คือฉันกับชาวเมืองแถวเนี้ยอีกเป็นร้อยเนี่ยอยากดูนายถูกแขวนคอเนี่ย
นายต้องทำอะไรสักอย่างสิอาเธอร์ ได้โปรดเถอะนะ บางทีเครื่องจักรไอ้น้ำตรงนั้นอาจจะใช้ได้นะ นั่นแหละเครื่องนั้นแหละ
อ่านี่จับไว้ แล้วก็ไม่ต้องพูดมากนะ
อ่าฉันรออยู่นะ
อี
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เอานี่ปืนแล้วออกไปจากที่นี่กัน
โอเค
โอ้ นายทำบ้าอะไรวะเนี่ย
มันเป็นพวกโอดิสโก้น่ะ ฉันรู้ว่าพวกแกมันชาติชั่วเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วฆ่ามันเลย
อี
ว้า
พวกมันแห่กันมาเพียบเลย อี อี อย่าไปทางนั้นน่ะรีบออกมาจากที่นี่กันเถอะน่ะ
ฉันมีธุระต้องสะสางน่ะไว้ใจฉันเถอะน่ะมอร์แกน
ไว้ใจนายเหรอนายต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆนายมันบ้าน่ะฉันน่าจะปล่อยให้พวกเขาแขวนคอนายนะ อี
เราลงเรือลำเดียวกันแล้วมอร์แกนนายจะทำอะไรได้ล่ะฮะ ถ้าต้องฆ่าให้ตายทั้งเมืองฉันก็จะฆ่ามันให้หมดเลย
แกมันบ้าชัดๆเลย เราควรจะรีบไปจากที่นี่กันมากกว่านะ
พวกมันมีของของฉันฉันทิ้งไว้ไม่ได้ฉันต้องกลับไปเอา
ใครอะ
เวรละมันมากันอีกแล้ว
ฉันเห็นแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่านรกมาเยือนพวกแกแล้วตอนนี้เลย ไปกันเถอะอาเธอร์
เราจะไปไหนกันวะ
ไปเยี่ยมเพื่อนฉันสักหน่อยนึง
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะเว้ย
ใจเย็นก่อน อย่างที่ฉันบอกแหละฉันต้องเจอใครคนหนึ่งก่อนนะ
อะไรวะเนี่ย
รอฉันแป๊บหนึ่งนะอาเธอร์ฉันเข้าไปทำธุระหน่อยนะ สกินนี่ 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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ แกนี่มันน่าผิดหวังจริงๆไอ้เศษสวะเอ้ย ขอเวลาสักครู่นะมอร์แกน สวัสดีแมดดี้ คิดถึงฉันไหมฮะ อ่าเอาละ พวกมันมีของของฉันอยู่นะฉันได้คืนมาแล้วปืนของฉันเอง ฉันแสดงให้มันดูแล้วต่อไปฉันจะแสดงให้พวกแกทั้งเมืองได้เห็นเลย
แกนี่มันบ้าเกินเยียวยาจริงๆไมก้า
เจ้าหน้าที่เมืองนี้มันก็แค่ตัวตลกเท่านั้น ยิงมันเลย เอ้ยนายอยากจะไปจากที่นี่ใช่ไหมฮะมอร์แกน ขึ้นมาเถอะนะ คิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องไปกันแล้วมอร์แกน
ฮึบ คิดจะออกไปจากที่นี่แล้วอย่างนั้นเหรอ
เวนเอ้ยพวกนี้มันแห่กันมาอีกแล้ว ควบไปอาเธอร์ควบไป มีพวกมันมาอีกนะ พวกมันยอมแพ้กันไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย โอเคไปจากนี่กันก่อนที่มันจะตามมากันเยอะกว่านี้นะ นายยิงได้เยี่ยมจริงๆมอร์แกนฉันรอดมาได้เพราะนายเลยนะเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นวะในบ้านนั่นน่ะ
ใช่ มันออกจะวุ่นวายไปหน่อยนะ
วุ่นวายงั้นเหรอไปสะสางธุระตอนกำลังวุ่นวายอยู่เนี่ยนะ
มีไม่กี่อย่างหรอกที่ฉันแคร์มากกว่าปืนกระบอกนี้น่ะ
ใช่ฉันเห็นแล้วล่ะแล้วคนพวกนั้นมันเป็นใครวะ
สกินเนอร์เหรอ ใช่ เราอยู่ด้วยกันอยู่พักนึงอ่ะ ปล้นธนาคารทางใต้ด้วยกันน่ะ แต่จบไม่สวยอ่ะนะ
ฉันรู้แล้วล่ะว่าจบไม่สวยอะนะ
มันน่ะปล่อยให้ฉันโดนแขวนคอ
ฉันชักอยากให้มันเป็นจริงซะแล้ว แล้วนายก็เป็นหนี้เลนนี่ด้วยนะ ถ้าเขามาบอกเราไม่ทันการแล้วก็
ได้ มันจะได้รับการขอบคุณอย่างซาบซึ้งจากฉันเลย ฉันสัญญา
โอเค โชคดีที่ดัตอยากให้นายกลับไปนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเนี่ย
เอาล่ะ ฉันว่าเราหนีมาพ้นแล้วนะ คุณมอร์แกน
ดี ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
นี่ซองปืนฉันให้นายนะ แทนคำขอบคุณจากฉันยังไงล่ะ
อ่า ขอบใจนะ วันนี้เป็นวันดวงซวยของฉันเลย ก็เพราะมาช่วยนายนั่นแหละ ฉันต้องมาไล่ฆ่าคนไปครึ่งครึ่งเมืองได้แล้วมั้งเนี่ย
นายนี่มันตลกจริงๆนะอาเธอร์ ตลกมาก ทำไมนายต้องทำเป็นอวดดีอยู่ตลอดเวลาวะฮะ
แต่นายไม่ตลกเอาซะเลยนะไมก้า แล้วทำไมนายต้องทำตัวให้มีปัญหาทุกทีเลยวะฮะ
เอาล่ะ ฉันขอโทษ แต่เราเป็นครอบครัวกันแล้วไงมอร์แกน นายกับฉันน่ะ ลูกของดัชทำให้เราผูกพันเป็นพี่น้อง และบางครั้งพี่น้องก็ทำผิดพลาดกันได้ <laughs> ตอนนี้ฉันจะไปที่แคมป์เล็กๆของฉันแถวสตรอเบอรี่นะ มาเจอฉันได้ บางทีอาจจะมีบางอย่างให้นายนะ
แล้วนายจะไม่กลับไปหาดัตที่แคมป์เหรอ
ไม่ละฉันมันเด็กไม่ดีอาเธอร์ ฉันจะไม่กลับไปหาดัตจนกว่าจะได้ข้อเสนอแห่งสันติยังไงล่ะ ย่า
อะไรของแกวะ
ไปละ